ดีเกินคาดคิดแล้วก็หนูตั้งใจมากวาดรางวัลน้องฉัตรอยู่แล้วค่ะ ก็ได้จริง ๆด้วย ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ซ้อมวันเดียว พี่ๆเป็นไงบ้างคะประทับใจกันไหมหนูบอกเลยว่าแบบมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติเนี่ยน้องเป็นคนที่ก็ถามว่าเต้นได้ไหมก็เต้นได้ แต่ก็ไม่คิดว่าทำโชว์ออกมาได้แบบ เรารู้สึกดีใจอะค่ะทุกคนที่แบบว่ามันออกมาดีเกินคาดเลยค่ะ และพี่ๆเป็นไงบ้างรู้สึกว่าโอเคไหมชอบไหมคะ
เออ หลายคนเขาบอกว่าเหมือนแบบบางคนเขาก็ยังติอยู่นะว่าเหมือนแบบพวกเรายังแบบไม่ค่อยพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เราบอกซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เราทำดีที่สุดแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ภาระของคนดูแล้วค่ะ
<laughs>
มันเป็นการ ครั้งแรกกับเวทีไหม มันก็เลยมีการตื่นเต้นมีอะไร
อืม
อาจจะเป็นด้วยค่ะ แล้วก็ซ้อมแบบบอกตรงๆว่าแบบซ้อมวันเดียวจริงๆ ใช่ มันด้วยระยะเวลามันแบบ รัดมากก็เลยอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ใช่ แต่ว่าหนูพร้อมพัฒนานะคะ มีงานต่อไปก็จ้างไปเต้นได้นะคะ
เอออายพอเราได้เข้ามาเต้นเนี่ยแหละแน่นอนแหละ feedback มันตีกลับมาเลยบอกว่าเราอะเข้ามาได้ยังไงเป็นเพราะว่าทางบ้านครอบครัวช่วยกันโหวตมาให้
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยข้างหลังอะว่าเขาแบบคิดกันยังไงนะคะแต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ คนอะอยากให้เห็นน้องเต้น เพราะว่าเขาเห็นฝีไม้ลายมือเวลาน้องเต้นในไลฟ์อะเขาบอกว่าอยากเห็นเต้นเป็นเวทีบ้างว่าจะแรงเหมือนในไลฟ์หรือเปล่า หนูก็ไม่รู้จริง ๆ ทุกคนเขาก็โหวตมาให้หนูเต้นหนูก็เต้นค่ะ
มีโอกาสที่จะได้เต้น
อ๋อรางวัลน้องฉัตรใช่ไหมคะก็เป็นแป้งตลับใหญ่เบอร์โต ตอนนี้ยังอยู่บนห้องอยู่เลยค่ะพี่ค่ะแล้วก็บอกเลยว่าหนูแบบคือตอนเนี้ยเตรียมพร้อมมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ที่จะทำโชว์นี้แล้วก็ออกมาได้แบบดีดีเกินคาดคิด แล้วก็หนูตั้งใจมากวาดรางวัลน้องฉัตรอยู่แล้วค่ะ ก็ได้จริง ๆด้วย
ของน้องฉัดเนี่ยว่าแบบว่าเออเข้ากอง
ของการเข้ากองที่ได้
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเรากับทีมก็วิเคราะห์กันว่าน้องฉัตรเป็นสปอนเซอร์ปีนี้เราก็เอาใจค่ะเอาใจพี่น้องฉัตรใช่
ถือว่ามันเป็นจังหวะที่แบบมันตรงพอดีกับการที่
ใช่ค่ะ
ตอนประกาศชื่อตัวเองค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ตกใจไหมหรือแบบ
ไม่ตกใจหนูมั่นใจอยู่แล้วว่าหนูต้องได้เพราะหนูบอกแล้ว <laughs> ค่ะ เออไม่ถามเลยเหรอคะ
เออแล้วหลังจากนี้เราคิดว่าถ้าเกิดมันมีคะแนนโหวตแล้วเราติดจากการโหวตที่แบบเป็นผลโหวตมาอย่างเงี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะมองว่าเป็นเพราะที่บ้านช่วยเหลือเราตลอด
ก็อันนี้หนูบอกตรงๆว่าหนูห้ามความคิดใครไม่ได้เลยค่ะทุกคนมันก็ แล้วแต่อะค่ะแล้วเพราะว่าหนูก็บอกตรงๆว่าที่บ้านอะหนูก็แบบเขาก็มีส่วน support อยู่แล้วค่ะแต่ว่าหนูก็มีคนที่เขารักและเอ็นดูหนูจริงๆเขาก็มีเหมือนกันค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบอย่า blame กันเลยดีกว่าว่าแบบเออเป็นเพราะที่บ้านหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เขารักหนูเขาก็จะแบบ ไม่ค่อยอันเนี้ยค่ะพี่ค่ะ
เออ
ใช
อยากบอกอะไรที่แบบว่าแฟนนางงามเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องศักยภาพเราแต่ไปโฟกัสเรื่องฐานะทางบ้านเรามากกว่าอย่างเงี้ย
่ เออหนูไม่รู้จะตอบยังไงดีเลยอ่ะก็ หนูไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็ยังทำงานหาเช้ากินค่ำคุณแม่ก็ยังทำงานอยู่นะคะก็อยากแบบฝากให้กำลังใจกันดีกว่าดูกันที่ผลงานดีกว่าอย่าแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องใดเลยที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวกับการประกวดนี้ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็มองว่าจริงๆแล้วพีดีเราค่อนข้างที่จะเป็นคนในวงการอาจจะรู้จักกับสปอนเซอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ดีเขาก็อยู่ในส่วนของ content ค่ะในส่วนของแบบเรื่องเกี่ยวกับ connection อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเขาไม่ได้ดึงอะไรขนาดนั้นค่ะทุกคนค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอกับพีดียังลูกเพราะเมื่อกี้พีดีมาแบบว่า
มาเดินเหมือนเปิดมา
<laughs> เออ
หนูเจอแป๊บเดียวเองแล้วแม่ก็บอกว่าหนีกลับแล้วอ่ะไม่มีใครอยู่รอน้องเลย
แม่ต้องไปขายหมูกระทะลูก
แม่เข้ามาก่อนแล้วค่ะเข้ามาก่อนในห้องแต่งตัวแล้วข้างหลังใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอายหลังจากนี้เราจะวางเกมตัวเองยังไงบ้างลูกเพราะว่าเหมือนเราพอมีแสงเข้ามาแล้วบ้างแต่ว่า
ยังไง
ไม่อยากให้มันหายไปอะค่ะ
ก็ต้องทำตัวให้แบบน้องว่าก็ต้องพัฒนาในทุกด้านเลยในเรื่องของหลักๆนะที่น้องต้องพัฒนาก็คือเรื่องลุคในการที่แบบถ่ายเปลี่ยนมาแล้วเลยเป็นร้อยชุดเลยอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่หายไม่ตายไม่จมนะคะใช่แล้วก็เรื่องศักยภาพในเรื่องการเดินการร้องอายก็ยังต้องพัฒนาอีกอยู่เรื่อยๆค่ะหนูรู้สึกว่าเนี่ยมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะทุกคนค่ะ